ในป่าที่ผีไม่ใช่สิ่งน่ากลัวที่สุด สิ่งที่ยังเป็นคนต่างหากที่ควรกลัว ดอยเชียงดาวในยามเย็น ไม่ใช่ภูเขา แต่มันคือสิ่งมีชีวิต หมอกสีขาวข้นคล้ายลมหายใจของสัตว์ยักษ์ย้ายคลี่คลุมยอดไม้สูงตระหง่านเสียงลมพัดผ่านใบไม้ไม่ใช่แค่ซู่ซ่า แต่มันฟังเหมือนเสียงกระซิบหลายร้อยเสียงซ้อนทับกัน กรอบแกรบ เสียงใบไม้แห้งแตกใต้ฝ่าเท้าของพรานขวัญผา ชายวัยใกล้60ผิวกร้านเหมือนเปลือกไม้หนวดเคราแซมขาวดวงตาคมนิ่งดุจมีดพร้า เขาไม่ใช่พรานธรรมดา เขาคือคนที่ป่าไม่สามารถกลืนกินได้ง่ายๆ แต่ที่นี่คือดงผีบัง ป่าที่หลงทางไม่ใช่เพราะเข็มทิศ แต่เพราะป่าไม่อยากให้คุณออกไป ขวัญผาหยุดเดิน มือหนากำปืนคราบศิลาแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว กลิ่นหนึ่งลอยมา ไม่ใช่กลิ่นดิน ไม่ใช่กลิ่นฝน แต่คือกลิ่นซากเน่า ผสมกับกลิ่นเลือดสดที่ยังอุ่น เขาไม่พูด เพราะพรานที่พูดมากมักตายก่อน ต้นไม้ใหญ่เบื้องหน้า มีรอยขูด ลึก ยาว สูงเกินกว่าที่เสือโคร่งจะเอื้อมถึง เปลือกไม้แตกเผยเนื้อไม้สีซีดเหมือนกระดูก ขวัญผาเอื้อมมือแตะ ปลายนิ้วรู้สึกถึงแรงกดไม่ใช่การข่วน แต่มันคือการปีน มึงไม่ใช่เสือ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ป่าทั้งผืนเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำราวเลือดเก่า บางอย่างในดงนี้กำลังรู้ตัวแล้วว่าเขามา ภาพตัดกลับ เรือนไม้เก่า พื้นกระดานลั่นเอียดทุกครั้งที่ลมพัด ผู้ใหญ่บ้านคุกเข่า ชายชราผู้เคยผ่านน้ำท่วมไฟไหม้และสงคราม แต่วันนี้เขาร้องไห้ มันยืนสองขา มันหัวเราะ มันลากลูกข้าไป ต่อหน้าต่อตา คำว่าหัวเราะทำให้ขวัญผาไม่แตะถ้วยชา เสือไม่หัวเราะ เขาตอบสั้นๆ ความเงียบตกใส่เรือนทั้งหลัง แล้วมันไม่ใช่คน ผู้ใหญ่บ้านกระซิบ แต่มันมีหน้าเหมือนคน ขวัญผาหลับตา คำเดียวผุดขึ้นในหัว เสือสมิง ลำห้วยน้ำขุ่น ฝนเพิ่งหยุด กลางลานดิน มีรอยเท้า ไม่ใช่4 นิ้ว แต่คือ5 นิ้ว ยาวเหมือนมือมนุษย์ แต่มีกรงเล็บสีดำฝังลึกในดิน ขวัญผาแทงมีดพระลงไป ดินยังอุ่น มันรู้ว่าข้ามา กลิ่นเหม็นไม่จางๆลอยขึ้น เหมือนของอาคมที่ใช้ผิดวิธี กลางคืน กองไฟเล็กๆ ไม่ให้ความอบอุ่น แค่บอกว่าเขายังอยู่ แกะแกะเสียงลากเท้า หยุด ตรงขอบแสงไฟ สายฟ้าแลบ ใบหน้าครึ่งคนครึ่งเสือ ดวงตาแดงฉาน ยิ้มเหมือนรู้จักกันมานาน เสียงคำรามสั่นป่า ขวัญผายกปืน เล็ง และเหนี่ยวไก ปัง เสียงปืนคราบศิลาฉีกความเงียบกลางป่า เปลวไฟจากปากลำกล้องสว่างว่าเผยละอองฝนที่ค้างอยู่ในอากาศเป็นเส้นสายระยิบระยับ ขวัญผาเล็งไม่พลาด กระสุนต้องโดนดวงตา แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เงาดำขยับ ไม่ใช่การหลบ แต่คือการหายไป กระสุนพุ่งทะลุต้นตะเคียนเสียงไม้แตกดังปึง แรงสะท้อนสะเทือนถึงกระดูกแขน กองไฟสั่นไหว เงามืดกลับมาปิดป่าอีกครั้ง เร็วเกินเสือ ขวัญผากระซิบ แล้วเขาได้ยินเสียงหัวเราะ ไม่ดัง ไม่แหลม แต่ต่ำลึก เหมือนคนที่รู้ว่าคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ความเงียบกลับมา แต่ป่าไม่เหมือนเดิม ขวัญผาคุกเข่า ใช้ไฟฉายเก่าๆส่องไปที่พื้น เลือดหยดหนึ่ง สีคล้ำผิดปกติ ไม่แดงสด ไม่เหม็นคาวแบบสัตว์ แต่มันมีกลิ่น เหมือนธูปที่ไหม้ไม่หมด เขาแตะปลายนิ้ว เลือดเหนียวหนืด อุ่นเหมือนยังมีชีพจร ของอาคม ขวัญผาไม่ตามรอยทันที พรานที่อยู่รอดคือพรานที่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรล่า เขาถอย แต่ป่าขยับเข้ามาแทน รุ่งเช้า หมอกยังไม่จาง ขวัญผาเดินตามเสียงน้ำ จนพบลำห้วยแคบๆ น้ำใสใสเกินไป เหมือนไม่มีอะไรเคยเน่าเสียที่นี่ แต่กลางแอ่งน้ำ มีบางอย่างติดอยู่กับก้อนหิน ศพ ชายหนุ่ม ท้องถูกควัก แต่ไม่มีรอยกัดแบบสัตว์ หน้าอกเต็มไปด้วยรอยสักยันต์ ยันเก่า ยันครูสายดำ ดวงตาศพเบิกโพลง เหมือนตายทั้งที่ยังเห็นบางอย่าง ขวัญผารู้ทันที นี่ไม่ใช่เหยื่อ นี่คือผู้ลองของ ขวัญผาลากศพขึ้นฝั่ง พลิกดูรอยสักอย่างระวัง ยันกลับเงา ยันกินวิญญาณ องไม่ได้ถูกกิน เองพยายามเป็นมัน เสือสมิงไม่ใช่แค่คนที่ถูกสิง บางคนเลือกจะกลาย เลือกจะเอาวิชา แลกกับความหิวที่ไม่สิ้นสุด และดงผีบัง คือสถานที่ที่ความปรารถนาแบบนั้นเป็นจริง ลมพัด หมอกไหลย้อนขึ้นเขา ป่าเหมือนกำลังยิ้ม คืนนั้น ขวัญผาฝัน เขาเห็นตัวเองในวัยหนุ่ม ยืนถือมีด เลือดเปื้อนมือ เสียงหนึ่งกระซิบ มึงก็เคยเลือก เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว กองไฟดับ แต่มีรอยเท้าใหม่ล้อมรอบ5 นิ้ว เต็มไปหมด ป่าไม่ไล่เขา ป่ากำลังต้อน รุ่งเช้าที่สาม หมอกหนากว่าเดิม ขวัญผายืนมองเข็มทิศ เข็มหมุนช้าๆ แล้วหยุดชี้กลับมาที่ตัวเขาเอง งั้นก็ไม่ต้องไปไหน เขาเก็บเข็มทิศ ใช้วิธีเก่าแก่กว่านั้น ฟังป่า เสียงนกเงียบ เสียงแมลงขาดหาย มีแต่เสียงลมหายใจหนักๆ เหมือนป่ากำลังรอให้เขาเดินพลาด แล้วเขาก็เห็นมัน ทางเดินแคบๆ ที่เมื่อวานไม่มีอยู่ ต้นไม้ถูกดันออก ไม่ใช่ถูกหัก เหมือนมีใครแหวกมันออกอย่างสุภาพ เชิญ เสียงนั้นไม่ดัง แต่มันอยู่ในหัว กลางดงลึก มีกระท่อม ไม้เก่า แต่ไม่ผุ หลังคามุงใบตองแห้ง ไม่มีตะไคร่ เหมือนมีคนดูแลอยู่เสมอ ขวัญผาไม่เข้าใกล้ทันที เขาปักมีดบพระลงดิน จุดธูป3 ดอก ข้ามาดี ถ้าใครอยู่ขอคุย ลมพัด ธูปไม่เร็วผิดปกติ ประตูไม้เปิดเอง เสียงเอียด ช้าชา ขวัญผาเห็นกะโหลกสัตว์แขวนเต็มผนัง เสือ คน ไม่แยก ตรงกลางกระท่อม มีหนังเสือผืนหนึ่ง แต่หัวมัน คือหัวมนุษย์ เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง ไม่หนัก ไม่เบา ชายชราร่างผอม ผิวแห้งแตก ดวงตาขาวขุ่น ยังไม่ตายอีกเหรอ ขวัญผา ชื่อของเขา จากปากคนที่ไม่ควรรู้จัก ครูดำ เสียงขวัญผาแหบ ครูอาคมสายเสือ ผู้หายไปเมื่อ30 ปีก่อน พร้อมศิษย์ทั้งสำนัก เสือมันเรียกเองมา ครูดำยิ้ม ฟันดำสนิท หรือจริงๆแล้ว เองก็อยากกลับมาเอง ครูดำเล่า เหมือนเล่าเรื่องธรรมดา เสือสมิง ไม่ใช่คำสาป มันคือพิธี กินเนื้อคน เก็บวิญญาณ สลายความเป็นมนุษย์ทีละน้อย คนที่ทนได้ จะไม่ตาย แต่จะหิวตลอดกาล ขวัญผามองหนังเสือหัวคน เขาจำหน้าได้ ลูกศิษย์ครู ครูดำพยักหน้า เหมือนพูดถึงหมาตัวหนึ่ง มันอ่อน เอ็งต่างหาก ที่สมบูรณ์ ภาพในหัวขวัญผาฉีกเปิด เขาในวัยหนุ่ม นั่งคุกเข่า มือเปื้อนเลือด เสียงครูดำ ฆ่าให้ขาด หรือมันจะกลับมา ศพชายคนหนึ่ง ถูกลากเข้าป่า ขวัญผาจำได้แล้ว เขาเคยฆ่าคน และศพนั้น ไม่เคยถูกพบ มึงเลี้ยงเสือด้วยเลือดคน ขวัญผาคำราม ครูดำหัวเราะ เสือเลือกเอง เองหนีได้30 ปี แต่ดงผีบังไม่ลืม เสียงคำรามดังรอบกระท่อม ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สอง เงาดำขนาดยักษ์ย้ายเคลื่อนไหวในหมอก ดวงตาแดงหลายคู่ ศิษย์ของข้า ครูดำกระซิบ มันอยากเจอพี่ใหญ่ ขวัญผายกปืน แต่ครูดำส่ายหน้า กระสุนฆ่ามันไม่ได้ ต้องเป็นเลือดเดียวกัน เลือดคนที่เคยเลือก ครูดำยื่นมีดพิธีให้ ด้ามกระดูก คมสีดำ ฆ่าข้า แล้วเอาวิชากลับไป หรือ ปล่อยให้เสือกินหมู่บ้านทั้งหุบเขา มือขวัญผาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ ไม่ว่าทางไหน เขาก็ไม่ใช่มนุษย์เหมือนเดิมอีกแล้ว คืนไร้จันทร์ หมอกหนาทึบจนแสงไฟในกระท่อมดูเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ พื้นไม้เก่าถูกสลักเป็นวงยัน รอยมีดลึก เลือดเก่าแห้งกรังฝังในร่องไม้ กลิ่นคาวปนกลิ่นธูปที่ไม่หมด ขวัญผายืนอยู่กลางวง ลมหายใจหนัก ในมือคือมีดพิธี ด้ามกระดูกคน คมมีดสีดำไม่สะท้อนแสง ตรงหน้าเขา ครูดำ ชายชราผอมแห้ง ผิวแตกเหมือนดินแลง ดวงตาขาวขุ่น แต่รอยยิ้มมั่นใจ วงนี้ ครูดำพูดช้าๆ มันเปิดมานานแล้ว เสียงคำรามดังขึ้นรอบกระท่อม ไม่ใกล้ ไม่ไกล เหมือนมาจากใต้พื้นดิน ครูดำก้าวเข้าใกล้ เปิดคอเสื้อ รอยสักยันต์เก่าซ้อนทับกันทั่วอก บางยันถูกขูดจนเลือน บางยันยังเรืองจางๆเหมือนยังมีลมหายใจ แทงตรงนี้ เขาชี้ที่อก เลือดครู จะปิดปากเสือ มือขวัญผาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะจำได้ คืนพิธีในอดีต เลือด เสียงคำรามจากคอเขาเอง เขาพุ่งเข้าไป ฉึก คมมีดเฉือนลำคอ เลือดพุ่งอุ่น กลิ่นเหม็นไม่ปนคาว ครูดำสะอึก ดวงตาเบิกกว้าง เอ็งยังเลือกไม่เป็น เขาหัวเราะทั้งเลือด เหมือนวันนั้น เลือดหยดลงพื้น ทันทีที่เลือดแตะวงยัน พื้นไม้สั่น ยันเรืองแสงสีแดงฉาน ผนังกระท่อมแตก กรงเล็บสีดำทะลุเข้ามา ไม้กระจายเหมือนถูกฉีกด้วยมือยักย้าย เสียงหายใจหนัก ใกล้จนได้กลิ่นเนื้อสด ครูดำล้มลง ไอเป็นเลือด ข้าคิดว่า ข้าคุมมันได้ เงาดำพุ่งเข้าใส่ กรงเล็บฉีกอก เสียงกระดูกแตกดังชัด ครูดำถูกลากหายไปในหมอก เสียงหัวเราะขาดกลางคำ วงพิธี ยังเปิดอยู่ ความเงียบถาม หมอกแยกออก เหมือนม่านเวทีถูกเปิด มันเดินออกมา ช้า หนัก มั่นคง ร่างสูงใหญ่ ครึ่งเสือครึ่งคน ขนดำสนิท ลายเรืองแสงเหมือนยันที่ยังมีชีวิต ใบหน้า คือหน้ามนุษย์ ดวงตาแดง นิ่ง รู้จักเขาดีเกินไป พี่ เสียงมันชัด มึงกลับมาแล้ว หัวใจขวัญผาเต้นผิดจังหวะ เลือดในกายร้อนขึ้น ภาพอดีตหลังไหล คืนพิธี เลือดที่เขาดื่ม คำสาบานที่ไม่เคยรักษา กูไม่ใช่มึง เขาคำราม เสือยิ้ม เขี้ยวขาวสะท้อนแสงไฟ มึงหนีเก่ง แต่เลือดมึงจำทางได้ มันก้าวเข้าใกล้ กลิ่นเดียวกับในตัวเขา หมู่บ้านนั้น มันแค่ไฟ ไฟที่มึงเคยจุด หมอกหนาแน่นจนดวงตาแทบมองไม่เห็น ไฟหมู่บ้านริบหรี่แวบไกล เสียงระฆังดังแว่ว เหมือนเรียกให้ใจสั่น แต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าคำตอบอยู่ที่ตัวเองเท่านั้น ขวัญผายืนห่างเสือพี่ใหญ่เพียงไม่กี่ก้าว มือข้างหนึ่งกำมีดพร้า อีกข้างเริ่มสั่น เส้นเลือดขยายตัวเองเริ่มร้อนเหมือนถูกบางสิ่งเรียก เขามองดวงตาแดงก่ำของมัน สะท้อนแสงไฟควันหมอก เสียงในหัวตะโกน เลือกเอาเป็นพรานหรือเป็นผู้พิทักษ์ของป่า เขาหัวเราะเบาๆ ข่ม เหนื่อย เลือดในกายเต้นไม่เป็นจังหวะ เสือพี่ใหญ่ขยับถอยหนึ่งก้าว เปิดทางให้ ร่างกายมวลใหญ่ แต่ท่าทางสงบ เหมือนรอคำตอบจากมนุษย์ที่มีเลือดเดียวกัน เลือกเอาเสียงมันต่ำ ให้ข้ากินหมู่บ้าน หรือมึงจะอยู่แทน ขวัญผามองมือของตัวเอง เล็บเริ่มยาวขึ้น เส้นเลือดปูดเหมือนสัญญาณจากสิ่งที่อยู่ข้างใน เขายิ้มเบาๆ สายลมพัดหมอกลอยรอบตัว กลิ่นป่าปนควันไฟปะทะจมูก กูหนีมาเป็นพราน แต่กูจะตายเป็นอะไรกูเลือกเอง เขาก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ไปทางหมู่บ้าน แต่ไปทางเสือ ก้าวแรกเหมือนประกาศสัญญากับสิ่งที่อยู่ข้างใน ก้าวต่อไปคือการยอมรับชะตากรรม ความมืดและหมอกกลืนร่างทั้งสอง โลกหยุดหมุนชั่วขณะ เสียงคำรามแผ่วเบา แต่หนักแน่นในหัวใจขวัญผา เขาไม่ได้หนี เขาไม่ได้ต่อสู้ เขาเลือกที่จะอยู่ในสิ่งที่เป็นตัวเอง และรับชะตากรรมป่าทั้งหมด รุ่งสางบนดอยเชียงดาว หมอกยังหนาแต่แสงแรกของตะวันพยายามลอดผ่าน ขวัญผายืนอยู่กลางลานหิน ร่างสูงใหญ่ของเสือพี่ใหญ่ยืนเงียบอยู่ข้างๆ ความสงบไม่ใช่ความปลอดภัย แต่คือการยอมรับชะตากรรม ป่าหายใจรอบตัว เสียงน้ำตกไกลๆคลอเคล้าเสียงนกร้อง ขวัญผาเอื้อมมือสัมผัสขนดำของเสือ มันสั่นเล็กน้อย เหมือนรับรู้ความผูกพันเลือดเดียวกัน ในใจเขา ภาพเหตุการณ์คืนหมู่บ้านปรากฏชัด เสียงคำรามของเสือ เสียงสาบานของตัวเอง และเลือดที่ไหลไม่หยุด กูเลือกที่จะอยู่กับป่า เขาพึมพำเบาๆ เสียงคำพูดหายไปในหมอก หมู่บ้านแม่ริดล่าง สงบเกินไป ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไร แต่ผู้ใหญ่บ้านยังคงเหลือร่องรอยความหวาดกลัว หมู่บ้านที่เคยสั่นไหวด้วยเสียงคำราม วันนี้เงียบกว่าปกติ ขวัญผายืนอยู่บนเนินห่างๆ มองหมู่บ้าน รู้ว่าพวกเขาโชคดีที่เลือดของเขาและเสือเชื่อมกัน แต่ก็รู้ว่าเขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหันไปมองเสือ และโลกก็หยุดหมุนราวกับฟังเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน กลางลานหิน ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่เริ่มกลายร่างพร้อมกัน มือขวัญผาเริ่มยาวเป็นกรงเล็บ ร่างกายขยายใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เลือดไหลเชื่อมกับเสือ เหมือนพิธีกรรมเก่าแก่ถูกเติมเต็มอีกครั้ง ป่าโอบล้อม ทุกเสียงสัตว์หยุด ทุกหยดน้ำค้างสะท้อนแสงหมอก เป็นพยานเพียงสองชีวิต ขวัญผามองมือของตัวเอง ยิ้มบางๆ นี่แหละชีวิตใหม่ ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่เดินเข้าไปในป่า หมอกหนาปกคลุมร่างทั้งสอง โลกภายนอกเลือนราง หมู่บ้านแม่ริดล่างยังอยู่ด้านหลัง แต่สำหรับขวัญผาและเสือ ชีวิตจริงเริ่มต้นที่นี่ ในป่าที่รวมเลือดมนุษย์และวิญญาณสัตว์เข้าด้วยกัน แสงตะวันแรกของวัน ส่องผ่านหมอก ตกบนใบไม้ และกระทบสองร่าง เหมือนฉากปิดที่สง่างามของนิทานสยองขวัญ เสียงหมอกและป่า เสียงน้ำไหล และเสียงคำรามที่เบาแต่ทรงพลัง ทุกอย่างเงียบแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ กลายเป็นตำนานที่หมู่บ้านแม่ริดล่างจะเล่าต่อ ในยามค่ำคืนที่ไร้จันทร์ และบางครั้ง เสียงกระซิบของป่าดังขึ้น ผู้ใดได้ยินคือผู้ที่เลือดผูกกับมัน จบ หลายปีหลังเหตุการณ์ หมู่บ้านแม่ริดล่างยังคงอยู่ บ้านไม้ยังตั้งอยู่บนเสาสูง แต่เด็กๆจะได้ยินเสียงคำรามบางครั้งในคืนที่หมอกลงหนา ผู้ใหญ่บ้านยังนั่งเล่า นี่คือเรื่องของขวัญผาพรานที่เลือดเชื่อมกับเสือ เด็กๆฟังตาโต แต่ไม่มีใครกล้าไปดอยเชียงดาว เพราะเสียงป่าและหมอกยังคงเฝ้ามอง ดอยเชียงดาว หมอกหนา ป่าเขียวชอุ่ม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ ร่องรอยของขวัญผาและเสือยังอยู่ รอยเท้าใหญ่ของมนุษย์ครึ่งเสือ ยันเก่าบนโขดหิน นักเดินป่าบางคนได้กลิ่นควันไฟจางๆ หรือเสียงคำรามเบาๆ แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ หมอกจะกลืนทุกอย่างจนไม่มีใครกลับมาเหมือนเดิม ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ ยืนอยู่บนยอดเขา มองหมู่บ้านไกลๆ แสงอาทิตย์เช้าส่องลงหมอก ใบไม้เปียกน้ำค้างเป็นประกาย กูทำได้เลือกชีวิตของกูเอง ขวัญผาพึมพำ เสือพยักหน้า เหมือนเข้าใจทุกสิ่ง สองเงานี้กลายเป็นตำนานมีชีวิตสำหรับผู้ใดที่ได้ยินเสียงคำรามในคืนหมอก นั่นคือเสียงของพรานและเสือที่ยังเฝ้าป่า คืนไร้จันทร์ หมอกหนา เสียงคำรามแว่วเบา แต่หมู่บ้านยังสงบ เรื่องเล่าของขวัญผาและเสือ ถูกเล่าต่อเป็นนิทานสยองขวัญข้ามรุ่น เด็กๆเรียนรู้ว่า บางเรื่องไม่ควรเข้าไปใกล้ แต่ในใจผู้ใหญ่ พวกเขารู้ว่า เลือดเก่าและป่าจะไม่ตายไปไหน และบางครั้ง ผู้ที่ฟังนิทานอาจได้ยินเสียงป่ากระซิบ เราอยู่ตรงนี้เฝ้าดูผู้ที่เลือกชีวิตของตัวเอง หลายเดือนหลังจากที่ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่หายไป หมู่บ้านแม่ริดล่างเริ่มได้ยินเสียงแปลก เสียงฝีเท้าใหญ่ในโคลน เสียงคำรามแผ่วๆตามหุบเขา เด็กคนหนึ่งบอกกับพ่อว่า ผมเห็นเงาดำสูงเดินข้ามลำห้วยตอนค่ำ ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้า แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง พวกเขารู้ดีว่าหมอกไม่ได้แค่ปกป้องป่า แต่ยังเฝ้ามองทุกคนที่กล้าเข้าใกล้ นักสำรวจหนุ่มจากเมือง ถือกล้องและไฟฉาย เดินเข้าป่าด้วยความมั่นใจ เขามองเห็นรอยเท้าใหญ่บนโคลน5 นิ้วเหมือนมือมนุษย์แต่ใหญ่เกินไป หัวใจเต้นแรง หมอกเริ่มเคลื่อนตัวเหมือนมีชีวิต ทุกเสียงนกร้องหยุด ทุกหยดน้ำฝนสะท้อนแสงไฟฉาย นี่มันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา เขากระซิบ เสียงหายใจหนัก เหมือนสิ่งมีชีวิตยักย้ายใกล้เข้ามา หมอกเปิดช่องเล็กๆ เผยให้เห็นเสือพี่ใหญ่ครึ่งมนุษย์ยืนอยู่บนโขดหิน ดวงตาแดง ขนสีดำเงาวาว เหมือนรอผู้กล้า นักสำรวจยกกล้อง แต่มือเริ่มสั่น เสียงคำรามดังก้องป่า สะท้อนเข้าหูเหมือนแผ่นดินสั่น ใครกล้าเข้าป่าแห่งนี้ เสียงในหัวเขากรีดร้อง เสือพี่ใหญ่ก้าวลงมา หมอกเคลื่อนไหวตามทุกก้าว นักสำรวจตะโกนถาม เจ้าคืออะไร เสือเพียงก้มลง ดวงตาจ้องลึก ร่างของนักสำรวจเริ่มรู้สึก เลือดในกายเหมือนถูกเรียกจากป่า ถ้าอยากอยู่รอด เลือดต้องเชื่อมกับป่า นักสำรวจพยายามหนี แต่หมอกกลืนตัวเขา ป่าไม่ปล่อย เหมือนพิธีเก่าเริ่มใหม่อีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านยังสงบ แต่ร่องรอยยังคงอยู่ รอยเท้าใหญ่ และเสียงคำรามบางครั้งในลม หมอกยังหนา และตำนานขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ ยังคงเฝ้าดู พร้อมรับผู้ใดก็ตามที่กล้าเข้าป่าแห่งนี้ นักสำรวจกลุ่มหนึ่งจากเมืองกรุง ถืออุปกรณ์ครบครัน กล้องไฟฉาย เครื่องวัดความชื้น พวกเขาได้ยินตำนานขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ และตัดสินใจมาท้าทายป่า เมื่อเข้าไปยังดงผีบัง หมอกเริ่มเคลื่อนตัวรอบตัว ทุกใบไม้ทุกกิ่งไม้เหมือนเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหว หัวหน้าทีมพูดเบาๆ อย่ากลัว แต่ระวังตัวให้มากที่สุด แต่แม้พูดอย่างมั่นใจ ทุกคนรู้ บางสิ่งในป่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ฝนเริ่มปรอย เสียงน้ำหยดจากยอดไม้ดังติ๋งติ๋ง รอยเท้าใหญ่ปรากฏบนโคลน 5 นิ้วเหมือนมือมนุษย์แต่ใหญ่เกินปกติ นักสำรวจตัวหนึ่งก้มลงตรวจ นี่มันไม่ใช่สัตว์ใดในโลก ทันใดนั้น หมอกขยับเหมือนมีชีวิต เงาดำขนาดยักษ์ย้ายโผล่มาจากหลังต้นตะเคียน ดวงตาแดงก่ำสะท้อนแสงไฟฉาย ทุกคนขยับช้า เหมือนเวลาหยุดเคลื่อน หัวใจทุกคนเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เงาดำค่อยๆเดินเข้ามา นักสำรวจกลุ่มหนึ่งยกกล้องและปืนขึ้น เสียงคำรามต่ำก้องป่า ดังก้องเข้าหูเหมือนแผ่นดินสั่นสะเทือน หัวหน้ากลุ่มพยายามพูด เรามาเพื่อศึกษาไม่ทำร้าย แต่เสือพี่ใหญ่เพียงก้มลง สายตาจับจ้อง เหมือนตรวจสอบความตั้งใจและหัวใจของมนุษย์ นักสำรวจทุกคนรู้ทันที ป่าไม่ยอมใครง่ายๆ เสือพี่ใหญ่ขยับมือ หมอกเคลื่อนตัวล้อมรอบ นักสำรวจตัวหนึ่งโดนเลือก เลือดร้อนในร่างรู้สึกเหมือนป่าเรียกให้เชื่อม หัวหน้ากลุ่มตะโกน ถ้าอยากรอดต้องยอมรับป่า นักสำรวจที่โดนเลือก ยอมก้มลง หมอกปกคลุมตัว เลือดและวิญญาณเชื่อมกับป่า เหมือนพิธีกรรมเก่าเริ่มซ้ำอีกครั้ง ความสงบปกคลุมป่า แต่ความลึกลับยังคงอยู่ ผู้ใดก็ตามที่เข้าไปในดงผีบัง จะต้องเผชิญการทดสอบเลือดและหัวใจ กลางดงผีบังฝนตกหนัก หมอกหนาเกือบบดบังทุกอย่าง นักสำรวจกลุ่มใหม่ที่รอดชีวิตจากพาดแปดยังคงสั่นสะท้าน ทุกเสียงในป่าดังก้อง ใบไม้สั่นน้ำไหลเสียงคำรามกระจายรอบ หัวหน้ากลุ่มกระชับไฟฉาย เราต้องหาทางออกป่านี้ไม่ใช่ปกติ ทันใดนั้น เงาดำขนาดยักษ์ย้ายโผล่มาจากหมอก ดวงตาสีแดงเผาไฟ เสียงคำรามสะท้อนเป็นวงก้อง ทุกคนตระหนักทันที นี่คือการเผชิญหน้าที่อาจเป็นครั้งสุดท้าย เสือพี่ใหญ่พุ่งเข้าหา นักสำรวจรีบยิงปืนแต่กระสุนเหมือนกระทบฝ่ามือหมอก สายฟ้าผ่าเสียงคำรามกระแทกทุกทิศทาง หมอกขยับราวมีชีวิต พวกเขารู้ทันที การต่อสู้กับป่าไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นจิตใจ นักสำรวจบางคนเริ่มเห็นภาพลวงตา เสียงขวัญผาอดีตดังในหัว เลือดและวิญญาณผสมกับหมอก และทุกการตัดสินใจ อาจเป็นชะตากรรมเดียวกับผู้ที่เคยกล้าเข้าป่า หัวหน้ากลุ่มเข้าใจทันที ถ้าอยากรอดต้องยอมรับเลือดป่า เขาก้มลง เลือดไหลเข้ากับหมอก ร่างเริ่มสั่น ภาพวิญญาณขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ปรากฏชัด หมอกรอบตัวนักสำรวจกลายเป็นพิธีกรรมสด ป่ารับรู้และสงบลงชั่วครู่ นักสำรวจรอดชีวิต แต่ทุกคนรู้ดี ป่านี้เปลี่ยนชีวิตพวกเขา ไม่มีใครเป็นเหมือนเดิมอีก เมื่อรุ่งอรุณมาถึง หมอกค่อยๆจาง ป่ากลับสงบ นักสำรวจยืนอยู่บนโขดหิน มองหมู่บ้านไกลๆ หัวใจยังเต้นแรง แต่รู้ว่าตัวเองได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน เสียงคำรามเบาๆดังจากหมอก เหมือนขวัญผาและเสือพี่ใหญ่กำลังเฝ้ามอง และโลกก็ยังคงหมุนต่อ แต่ป่าและเลือดจะไม่ลืมผู้ที่กล้าเข้ามา นักสำรวจรอดชีวิตจากการทดสอบเลือด กลับมาที่หมู่บ้านแม่ริดล่าง หมู่บ้านยังสงบ เด็กๆยังคงเล่นใต้ต้นไม้ แต่ผู้ใหญ่บ้านรู้ทันที ผู้ที่กลับมาจากดงผีบัง ไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไป หัวหน้ากลุ่มนั่งลงกับผู้ใหญ่บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงสั่น ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า ป่าจะไม่ลืมผู้ที่เข้ามา แต่ก็ไม่ทำร้ายผู้ที่รู้จักเคารพมัน หมอกในหุบเขาเล็กๆ ยังคงเคลื่อนตัวราวกับมีชีวิต และเสียงคำรามแผ่วๆยังคงได้ยินในยามค่ำ บนยอดดอยเชียงดาว ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ปรากฏในเงามืด หมอกปกคลุมรอบตัว พวกเขามองลงไปที่หมู่บ้าน แสงอาทิตย์เช้าส่องผ่านหมอก ขวัญผาพึมพำ กูทำได้แต่ป่าไม่เคยเปลี่ยน เสือพยักหน้า ดวงตายังคงแดงก่ำ เหมือนคำเตือนและคุ้มครองผู้กล้าที่เคารพป่า หมู่บ้านเริ่มเล่าเรื่องขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ เด็กๆฟังตาโต ทุกคนรู้ว่าหมอกและป่าไม่ใช่สิ่งธรรมดา เสียงคำรามบางครั้งดังผ่านสายลม แต่ไม่ได้น่ากลัว มันเป็นเสียงของปกป้องและเตือนใจผู้กล้า นักสำรวจที่กลับมา ยังคงฝันเห็นหมอกและเสือในค่ำคืน พวกเขารู้ว่า บางเรื่องต้องเคารพและเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ดงผีบัง หมอกยังหนา เสียงคำรามบางครั้งในยามค่ำ นักเดินป่าบางคนยังเห็นรอยเท้าใหญ่ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ขวัญผาและเสือพี่ใหญ่ยังเฝ้า ป่ากลายเป็นตำนานมีชีวิต และทุกคนรู้ว่า ผู้กล้าที่เข้าไปต้องเคารพและยอมรับกฎของป่า โลกยังคงหมุนต่อ หมอกยังคงเคลื่อนไหว และตำนานยังไม่สิ้นสุด